พร้อมยังกดไมค์ยัง
กดแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะคุณลูกค้านะคะ บ่ายๆ 3 โมงแบบนี้นะคะบรรยากาศหน้าโกดังก็ยังมีลมเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตมาเปิดงานเกาหลีตัวนี้กันเลยค่ะสำหรับงาน KR 062T นะคะ ตัวนี้
ค่ะ
KR 062T สเวตเตอร์ฮูดเกาหลี
ใช่
สเวตเตอร์ฮูดเกาหลี งานขายดีงานขายง่าย งานโคตรแฟชั่นเลย
ใช่ เป็นงานที่บอกเลยว่าลูกค้าถามหาหนักมาก
ถูกต้องถามหาหนักมากขายดีนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้งานสวยลูกค้านะ ใครที่เข้ามาแล้วดันหนึ่งให้หน่อยนะคะ ลูกค้าจ๋านะ เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าฝากกดแชร์ให้ด้วย โอ้โหนี่มาหัวก็คือสวยเลยอะเดี๋ยวรอโชว์พร้อมกันเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาก่อนนะอ่ะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ
โอ้โห สวยสวยเลย
ที่กำลังตั้งร้านอยู่ใด ๆ ก็ตามนะคะ ลูกค้าขาแวะเวียนกันมาชมไลฟ์สดนี้กันก่อนนะสำหรับงาน KR 062T Sweater Hood เกาหลีนะคะ ลูกค้าขา
ค่ะ
ตัวนี้บอกเลยนะว่าสินค้ามีพร้อมส่งแค่ 10 กระสอบ
ค่ะ โอ้โห เหลือน้อยมาก
10 กระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าขาใครไวใครได้
ถือว่าน้อยมาก
แล้วก็เหมือนเดิมกระสอ่บรีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะ
ใช ฟรีเหมือนเดิมค่ะ โอ้โห
กระดิ่งอยู่ไหนล่ะ
กระดิ่งมาช้าแต่มานะ
นะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะ
<laughs>
ลูกค้าขาพิมพ์ GG ได้เลยลูกค้านี่ เดี๋ยวขอน้ำจิ้มนิดนึงนี่
ได้ อ่ะ อวดไปก่อนเลย
แค่ตัวแรกก็แบบว่าลายสกรีนนะคะ
โอ้โห กูฟี่
ลายสกรีนมาแล้วลูกค้านะคะ เดี๋ยวรอใครที่รอกระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวรอเปิดให้ CF กันได้เลยนะ เดี๋ยวรอได้เลยค่ะ ลูกค้าขานะ วันนี้บอกเลยว่างานฮูดไม่ว่าจะเป็นคอกลมนะ
ค่ะ
งานมีฮูดไม่มีฮูดคอกลมอะไรพวกเนี้ยขายดีทั้งปีขายได้ทั้งปีนะ
ค่ะ ใช่ งานสวม งานผ่าหน้าเนาะ
บอกเลยว่าขายได้ทั้งปีขายดีแน่นอนลูกค้านะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะ สวยจริงแล้วก็ราคาเบาๆลูกค้านะคะ ราคาเบาๆซื้อตัดล็อตเหมาตัดล็อตก็มีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสักครู่ตอนนี้กี่ท่านแล้วคะ
ตอนนี้ 13 เนาะ
อ่ะ
13 ท่านแล
13 ท่านนะคะ13
้ ว
ท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าใครเข้ามาแล้วก็ฝากช่วยแชร์นะคะ ลูกค้าขาดันหนึ่งพิมพ์ GG มาได้เลยนะ เป็นการเปิดการมองเห็น ตัวนี้งานสเวตเตอร์ฮูด80 กิโลลูกค้า 80 โลงานเกาหลีบล็อกเขาจะมีเป็น
ค่ะ
80 โลนะคะ ลูกค้าจะไม่ใช่งาน
ใช่ค่ะ
100 โลนะ ถามว่า 100 โล รหัสอื่นมีไหมก็มีลูกค้านะคะ
มีค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เขาทำมาเป็น 80 โลนะคะ
อ่า
ลูกค้า นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดการรีวิวเลยสำหรับ KR 062T นะคะ
ค่ะ มา
เปิดมาตัวแรกนี่เลยนะคะ นี่
ลูฟี่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ชื่ออะไรนะ กูฟี่
กูฟี่อ่ะ
กูฟี่
กูฟี่นะคะตัวนี้เป็นงาน sweater hood ลูกค้างานผ่าหน้างานสวมหัวนะคะคระปะปนมาหมดเลย
นี่ Revolution
เกาหลีไม่ต้องพูดถึงยืนหนึ่งเรื่องสกรีน
อุ้ยงานสกิน ใช
ยืนหนึ่งเรื่องแฟชั่นนี่ป้ายดิสนีย์สีแบบควันบุหรี่นิดนึงนี่ด้านหลังค่ะ
่ เท่ๆ โอ้โหแล้วดูด้านหลัง โอ้โห สกินแบบ
ด้านหลังค่ะลูกค้านะเดี๋ยวแอดมินปักหมุดราคาเรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถ
สวยมาก
CF ได้เลยนะคะแอดมินปักหมุดราคาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถ
นี่
CF มาได้เลยลูกค้าจ๋า
นี่แนวแบบ ออปป้าออนนี่ อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้
งาน street นะคะลูกค้าก็จะออกในกระสอบเกาหลีของเราอันนี้เนยโชว์ได้เลยจ้ะ แบรนด์มีติดปนนะคะอ่านเมนลูกค้าให้หน่อยนะคะแบรนด์มีติดปนนะคะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวรอแอดมินปักหมุดให้สักครู่นะคะคุณพี่จ๋า
นี่
เดี๋ยวรอแอดมินปักหมุดให้สักครู่นี่
ขอยืนแล้วกันนะ
งานสวยมากลูกค้านะคะ sweater hood เกาหลี80กิโลนะคะลูกค้าจ๋า sweater hood เกาหลี80กิโลนะคะกระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะอ่ะอันนี้แก๊ปค่ะ
แก๊ปมาค่ะ
ตัวนี้ครับปนหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นผ่าหน้าสวมหัวลูกค้านะผ่าหน้าสวมหัวครับปนกันมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋านะอ่ะปักหมุดราคาให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ อุ๊ย ตามด้วยตัวนี้ค่ะ Converse ค่ะ โห สวยมาก เดี๋ยวขอซูมดู
ราคาเท่าไหร่แอดพิงดูราคาให้หน่อย
ลูกค้าดู ราคานะคะ ตัวนี้นะ 80 กิโล 6,500 บาทเลยค่ะ 6,500 บาทกระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีด้วยจ้า
ถูกต้อง65รีวิวส่งฟรีใครเอา CF มาได้เลยนะคะ hood เกาหลี hood เกาหลี งานแบรนด์งานแฟชั่นงาน street นะคะลูกค้า
อุ๊ย นี่ มีปักที่ออกว่า Pink Panther นี
งาน่แบบแนวแบบมินิมอลมูจินะคะงาน street นะคะลูกค้ามาหมดเลย
สวยมาก อันนี้ประมาณกี่ตัวจ้าน้องแนลูกค้าถามมา
จำนวนตัว
ตัว
จะอยู่ที่ประมาณ150ถึง200ตัวโดยประมาณลูกค้านะคะ105 107บางกระสอบได้105เพราะได้ตัวหนาเยอะบางกระสอบได้107บางกระสอบได้
ค่ะ
200แล้วแต่นะคะลูกค้า
The North เหรอ
The North Face
อันนั้น The North Face ค่ะ
งานแบรนด์มี
นี่ The North Face มา แบรนด์มา
งานแฟชั่นมี
อุ๊ย สีคร
อันนี้พูม่าค่ะงานกีฬาพูม่า
ีม พูม่ามา นี่ สีครีมแบบคลีนคลีนเลยโอ้ย
สีครีมแบบ
สวยมาก
มินิมอลมินิมอลม
สวยมีาก
น่ารัก ไปจับเซ็ตจับสีจับโทนขายได้เลยคุณพี่ ไม่เอาค่ะไม่เอาเดี๋ยวค่อยคัดก็ได้เนยเดี๋ยวค่อยคัดก็ได้เดี๋ยวนั่งคัดกันอีกรอบหนึ่ง นี่ สวยมากนะคะ 6,500 บาทงาน80โล หารให้หน่อยจ้ะ เนยหารให้หน่อยจ้ะ
6,500 บาท
เอา 6,500
เดี๋ยวพี่หันให้
เอา 6,500 หาร 170 ตัว
170 ตัว ตกตัวละประมาณ 38 บาทค่ะ
อ่ะ ต้นทุน 38 บาท ลูกค้าเขาขายกันตัวละ 105 นะคะ 105 120 นะคะ หรืองานแบรนด์ก็อัพไปถึงตัวละ 200 เลย
ใช
ฮูดเกาหลี่น่ะลูกค้าตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋านะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A คละสีสันเลยลูกค้า ถามคอกลมมีนะคะ ใครที่แบบว่าสนใจคอกลมนะ คอกลมมีนะคะ งานเกาหลีของเรามีนะจ๊ะ เนี่ยสวยมากนะคะอ่ะอันนี้ของฟิลล่า
งานสวยมากงานสวยใหม่สะอาดแฟชั่นเลยนะตัวนี้ นี่ <coughs> สีสวยๆเลยลูกค้าโอ้ฟิลล่ามาค่ะ
อันนี้ของฟิลล่า สวยมาก ของฟิลล่า งานแนว street งานแบบอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า เพราะว่าตัวนี้เป็นงานเกาหลี มันจะสวยมากเลยอะงานปงงานปักเนี่ยลูกค้า
สกรีนก็ยังดีอยู่นะ
ใช่ สกรีนก็ยังสวยอยู่
นี่ ดูสกรีนด้านหลังตัวนี้ นี
อันนี้งานสกรีน
่
อันนี้จะเป็นงานปักแบบซิปหน้าแบบสวมหัว คือคราปนมาหมดเลย
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
สุพรีม
ใช่ ตอนแรกมองคิดว่าแบบแค่ตรงนี้เฉยๆ แต่พอไปดูป้าย โอ้โหของแท้จ้า
อ่ะ สุพรีมจ้ะ
สุพรีมค่ะ
ได้สุพรีมจ้ะ
ให้ดูป้ายก่อน แล้วดูทรงนะลูกค้า นี่ สุพรีม
สุพรีมจ้ะลูกค้าสวยๆเลย
โอ้โห
งานสุพรีม งานการ์ตูนแฟชั่นนะคะ ลูกค้าก็คือคราปนหมดรวมหมดเลยในนี้
มินิมอล
อันนี้ของ Uniqlo ค่ะ ใครสนใจนะคะ กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรี กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรี ใครอยากรับกระสอบรีวิว CF กระสอบรีวิวได้เลยค่ะ กระสอบรีวิวลูกค้าจะได้สินค้าทุกตัวตามที่แอดมินรีวิวเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวมีการดึงของอะไรเงี้ยไม่มีนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
รีวายค่ะ
รีวายนะคะ นี่อันนี้ป้ายห้อยเลย ป้ายห้อยซิปทอง ป้ายห้อยซิปทอง ตัวนี้เป็นของซิมสัน
ซิมสันนะคะ ซิมสันป้ายห้อยโอ้โห
ซิมสันป้ายห้อย นี่ ซิมสันป้ายห้อยเลย
ดูสิ โอ้โห
ฮูดน่ารักมาก น่ารักอะเนี่ย เราใส่ก็แบบ ใส่ฮูดน่ารัก
น่ารัก ของซิมสันจริงๆแล้วอ่ะ ของเขาราคาแรงอยู่นะ ที่เป็นตัวซิมสันเนี่ย
บางแบรนด์อะลูกค้าเกาหลีแบรนด์เขาจะไม่ได้ยาวมาก แบรนด์เขาจะแบบสั้นๆ น่ารักน่ารักอ่านแล้วกระชับเข้าใจง่ายลูกค้าเนี่ย แบรนด์เขาก็จะเป็นแบบ W 2ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็น AB เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เกาหลีเหมือนกัน เนี่ย Made in Korea เนี่ย แบรนด์เกาหลีเลยนะคะ ใครชื่นชอบใครสนใจก็ CF มาได้เลยกระสอบรีวิวส่งฟรี ใครเอากระสอบใหม่ก็ไป F กระสอบใหม่หลังบ้านได้เลยค่ะ สินค้ามีพร้อมส่งแค่
ค่ะ
10 ลูกสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
นี่10 ลูกสุดท้ายเท่านั้นนะคะลูกค้า
10 ลูกสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขา
อุ๊ยอันนี้แบบ
อ่ะ สกรีน เป็นของดิกกี้จ้ะ
ดิกกี้ด้วย โอ้โห
ดิกกี้จ้ะ
ดิกกี้มา
ดิกกี้มีติดนะคะ มีแบรนด์ มีให้ลุ้นน่ะลูกค้า
มี
กระสอบนี้มี Supreme มี Dickies นะคะ
ใช่ รีวาย
Levi's The North Face นะคะ ลูกค้าเนาะ
อุ้ยมาอีกแล้ว
อะไรจ๊ะ
นี่ ดิกกี้
โอ้โห Dickies ตัวที่ 2 ค่ะ
นี่อย่างนี้เลย ปักมาอย่างนี้เลย
Dickies ค่ะ
สวยมากลูกค้า ซูมดูได้เลยเนี่ย
นี่ งานสวยมากนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครหางานฮูด
อุ้ย
ราคาประหยัดประหยัดราคาเบาๆ ราคาแบบว่าไม่ถึงหมื่นนะคะ ลูกค้าเนาะ ก็จัดนี่เลยลูกค้างานสวยแล้วได้เกรด A นะ ตัวนี้บอกเลยว่าได้เกรด A นะคะ ลูกค้า แต่ว่านะคะ เกรด A เนี่ยต้องแจ้งก่อนนะว่ามันจะไม่ใช่งานคัดนะลูกค้า
ค่ะ
เกรด A ลูกค้าจะเข้าใจว่าเป็นงานคัดเลยหัวเลยเน้นหัวเลยไม่ใช่นะ เกรด A เกาหลีก็คือลูกค้าเขาจะเป็นงานเกรดหัวผสมกลางผ้านะคะลูกค้า
ไนกี้ค่ะ
คระปนกันมา บางตัวก็อาจจะมียังคงมีตำหนิอยู่เช่นขุยนะคะ ลูกค้าก็อาจจะมีตำหนิอยู่นะคะ
อ่ะ ตัวนี้ก็ไนกี้จ้า
ไนกี
เดี๋ยวซูม้ป้ายหน่อยจ้า
ตัวนี้ขายดีนะตามแบบกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นนะคะ ลูกค้านะวัยรุ่น น้องๆนักศึกษาพวกนี้ลูกค้า
อะไรเอ่ย
แอนเฮลอนแอนโอ้อะไรไม่รู้
<laughs>
อ่ะ สักแบรนด์นั่นแหละในเกาหลีอ่ะ อันนี้ของรีวายอีกแล้วอ่ะ รีวายเลดแท็บ อ่ะอันนี้รีวายค่ะฝากโชว์แบรนด์รีวายหน่อย
รีวาย
สวยนะลูกค้า งานปักงานสกรีนค้าปนหมดเลย ใครสนใจนะคะ 6,500 บาท รีวิวส่งให้ฟรี
นี่
รีวิวส่งให้ฟรี ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่กันหนาวอย่างเดียว ตัวนี้งาน hood ขายได้ทั้งปี
ใช
ใส่กันแดด
่
กัน
ขับมอไซ
ลมขัดมอไซค์อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ
ค์
เนี่ยน่ารัก
เป็นงานขายได้ตลอดนะ
เป็นงานที่วัยรุ่นควรมีติดตู้ ควรมีติดบ้าน อันนี้ของ H&M ค่ะ
H&M ค่ะ
เนยจ๋าฝากหน่อยจ้ะ H&M เนี่ยสกรีนสกรีนก็ยังมีติดไปนะลูกค้า 105 107 อาจจะพุ่งไปถึง 200 นะคะลูกค้าเพราะว่าตอนนี้80
ใช่ค่ะ
โลนะลูกค้า อันนี้ของ Uniqlo นะคะ
โอ้โห ตามด้วยอันนี้เลย แก๊ปมาอีกแล้วจ้า
แก๊ปจ้า อ่ะงาน crop งาน crop ก็มา งาน crop มา ตัวนี้คล้าชายหญิงนะลูกค้า
โอ้โหงานครอบ อุ้ยแก๊ปอีกแล้ว
คล้าชายหญิงเลย งานสวยเลยลูกค้า
แก๊ปออกประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะ
อุ้ยอันนี้อะไรน่ารักจังเลย
น่ารัก
อุ้ยอันนี้มันชื่อว่าอะไรอะไอ้นั่นปะไอ้หมีดำอะ ไหนดูสิ อ่ะ ปาชูมอง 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 แบรนด์นะปาชูมอง
ปาชูมอง
ปาชูมอง อันนี้ของ Uniqlo ค่ะ ใครสนใจกระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะ แคปภาพทักแชทได้เลยตัวนี้ หรือว่าจะ CF ผ่านหน้าไลฟ์สดก็ได้ใครที่มาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ ลูกค้าขากระสอบรีวิวยังว่างอยู่
นี่
ใครสนใจนะคะ
เลอคอกค่ะ
CF ได้เลยตัวนี้รหัส KR062T KR ย้ำกันอีกรอบ KR 062T H&M นะคะ H&M
เลอคอกก็ออกไปแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหน่ารักมาก
KR 062T นะคะ KR 062T งาน เกาหลีนะคะ ลูกค้าจ๋างานเกาหลีนี่สวยมาก
ตัวนี้นะคะใครชอบนะคะลูกค้า CF กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีด้วยนะ
ใช่แล้ว รีวิวส่งให้ฟรีเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ นี่ตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่นะ มาอัปเดตให้ชม
ค่ะ
เข้ามากสุดไม่เกิน 10 ลูกแค่นั้น มีแค่ได้แค่นี้ เต็มที่เป็นงานเก็บยากลูกค้า เพราะว่างานสวยจริง เนี่ย พวกงานแบรนด์นะคะ ลูกค้างานแฟชั่น งานปักงานสกรีนนะคะ ลูกค้างานแบรนด์ห้างเนาะคราปนมาในนี้หมดเลย ใครสนใจนะ KR 062T Sweater Hood งานเกาหลีลูกค้าขา ไม่ได้เน้นงานญี่ปุ่นนะใครที่ชอบเล่นแบบขายงานเกาหลีอยู่แล้วนะคะลูกค้าขาก็ขอฝากงานตัวนี้ไว้อีกหนึ่งตัวแล้วกัน 062T นะคะใครสนใจก็ทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งหรือว่าอยากเหมาตัดล็อตนะก็มีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะลูกค้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยเดี๋ยววันนี้มีและทีมงานนะคะรีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้กระสอบนี้นี่ได้รีวายประมาณ3ตัวแล้ว
ค่ะ H&M ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ได้แก๊ปเนาะไนกี้เนี่ย ออก
ได้แบรนด์
มี The North Face ด้วย
ร่วมๆ20 กว่าประมาณเกือบ 30 แล้ว
ใช่ เยอะมาก
นี่นะใครชอบก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอปิดท้ายไปที่ไนกี้ตัวนี้แล้วกันนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะมาสู่
นะใครสนใจรหัส KR062T นะคะสามารถทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานนะคะขออนุญาตไปก่อนนะคะไลฟ์ต่อไปไลฟ์อะไรกันต่อรอติดตามได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย